สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบช่องนะครับของเจ้าตัว alinco นะครับ DR-CS20 นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการลบก็คือช่อง 160 นะครับ มันจะเป็นความถี่ 245.00 ก็คือบันทึกผิดช่องนั่นเองนะครับ ปกติแล้วช่อง 160 มันก็จะเป็น 246.9875 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบความถี่นี้ออกจากช่อง 160 นะครับ วิธีการลบนะครับ เมื่อเราอยู่ที่ช่องที่ต้องการลบแล้วนะครับ กดปุ่มฟังก์ชันหนึ่งครั้ง ตัวเลขมันจะกระพริบนะครับ เราก็กด P2 ค้างไว้เลยนะครับ นี่ก็คือลบแล้วนะครับ ผมวิธีการลบ เดี๋ยวเรามาเรียกกันดูนะครับ เห็นไหมครับ ช่อง 160 หายไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีช่อง 159 แล้วก็เวียนมาช่องที่ 1 เลย เดี๋ยวผมจะลบให้ดูอีกครั้งนะครับ เป็นช่อง 159 นะครับ กด F ตัวเลขช่องมันจะกระพริบนะครับ แล้วก็กด P2 ค้างไว้เลย อันนี้ก็คือลบช่องแล้วนะครับ กดดูนะครับ กดซ้ายขวาดู 158 แล้วก็ไปช่องที่ 1 เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการลบช่องของเจ้าตัว alinco นะครับ DR-CS20 นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ